เศษ179 ส่วน 2567 หนึ่งความคิดนิจนิรันดร์เล่ม 25 จบ แรงเอสบวกไปเสี่ยวฉุนกักตัวฝึกวิชาเพื่อก้าวขึ้นสู่ระดับผู้บงการ แต่ธงเทียนเต้าเหรินที่กลายเป็นศิษย์ผู้บงการกับมุ่งหน้ามาสังหารทุกคน เพื่อปลดปล่อยผู้บงการ ในขณะที่ไปเสี่ยวฉุนไม่สามารถออกมาช่วยเหลือทุกคนได้ กับปรากฏบุคคลที่คาดไม่ถึงมาช่วย จนสุดท้ายผู้บงการที่ลืมตาตื่นได้มุ่งมาทำลายล้างแดนเซียนยงเหิง ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสนุกและมันจนถึงหยดสุดท้าย เราจะได้พบถึงฉากต่อสู้ที่บู๊สุด มันจนเลือดพล่าน ปนด้วยฉากตลกขบขันที่ชวนหัวเราะรินน้ำตาไหล ผสานกับเนื้อเรื่องที่วางอย่างลงตัว มีการผูกเงื่อนปมที่มีการวางไว้อย่างแยบคาย สร้างโลกทัศน์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนชวนให้หลงไหลทำให้อ่านสนุก จนวางไม่ลง มีข้อติเพียงเล็กน้อย คือช่วงท้ายของเนื้อเรื่องมีการเพิ่มบทที่ไม่จำเป็นเข้ามา ทำให้หลังจากจัดการบอสแล้วถือว่า ค่อนข้างยืดไปหน่อย ครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เพื่อหยุดยั้งนี่ฝาน ผู้บงการที่กำลังจะตื่นขึ้นมา จักรพรรดิเซิ่งระดับปฐมกาลกับไปเสี่ยวฉุน พระเอก ระดับปฐมกาลได้บุกไปหานี่ฝานที่กำลังหลับไหล เพื่อฟื้นฟูผนึกสายเลือดทั้งสองเส้นที่เหลืออยู่ ด้านจักรพรรดิเซิ่งได้พ่ายแพ้ให้กับบรรพบุรุษเซิ่งที่ขวางทางไว้ ส่วนไปเสี่ยวฉุนที่เผชิญหน้ากับราชินีเซียน เขาได้ใช้ปราณของเต้าเฉิน ใช้แผนชายงามทำให้นางตกตะลึง คิดถึงคนรัก ก่อนรีบมุ่งหน้าต่อไป พบถึงบรรพบุรุษขุยไปเสี่ยวฉุนที่ต่อสู้กับบรรพบุรุษขุย ทำให้เข้าใจถึงบทที่ 6 ของวิชาอมตะ มิวางวายได้ถึงพลังแห่งอวัยวะ 5 กลั่นต้นกำเนิดธาตุทั้ง 5 ใช้คัมภีร์ปัจจุบันการเป็นตาย สร้างประตูแห่งความตายและประตูแห่งการเกิดขึ้น ปลุกสติของบรรพบุรุษขุยให้ฟื้นขึ้น จนหลุดพ้นจากการควบคุมของนี่ฝาน บรรพบุรุษขุยยังได้มอบผลึกแสงหลากสี5ชิ้น ผสานรวมเข้าไปในอวัยวะทั้ง5ของเขาก่อนจากไป ไปเสี่ยวฉุนมุ่งหน้าต่อไปต่อสู้กับเงาร่างเต้าเฉิน ผู้บงการที่ถูกนี่ฝานควบคุมอยู่ เขาจึงใช้วิชาแห่งปฐมกาลครึ่งกระบวนท่าสร้างโลกแห่งเซียนขึ้นมา ทำให้ปราณโลกแห่งเซียนปกคลุมเต้าเฉิน เป็นพลังแห่งการสยบกำราบ แล้วพุ่งเข้าโจมตีห้วง ท้องฟ้าพร่างดาวจุดตันเถียน จนสามารถผนึกให้นี่ฝานหลับต่อไปอีก 30 ปี แต่นี่ฝานที่ไม่ยินยอมยังส่งเงามันออกมาโจมตี ไปเสี่ยวฉุนจับมันมาจัดการอย่างง่ายดาย ก่อนกลับไปหาทุกคน ไปเสี่ยวฉุนตกลงใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาทั้งหลายอย่างสงบ เขาได้รับกงซุนหวานเอ๋อ มารดาผี เป็นภรรยาท่ามกลางความยินยอมของทุกคน3 เดือนต่อมาโหวเสี่ยวเม่ยหนึ่งในคนรักพระเอก ได้คลอดลูกชายที่มีปราณแห่งเต๋าออกมาให้กับเขา เขาจึงตั้งชื่อว่า ไปเสี่ยวเป่า ก่อนสร้างร่างให้ไปห้าว ลูกศิษย์พระเอก ในขณะที่ไปเสี่ยวเสี่ยว ลูกสาวพระเอก กำลังจะเลื่อนขั้นเป็นเทียนจุนไปเสี่ยวฉุน ได้ช่วยสลายทันสวรรค์ให้ จนเธอสำเร็จเป็นเทียนจุน แต่กลับไม่มีเสียงมารดาแห่งนิจนิรันดร์ดังขึ้น ไปเสี่ยวฉุน จึงเดาว่ามารดาแห่งนิจนิรันดร์มีปัญหา เขาจึงตัดสินใจร่วมมือกับจักรพรรดิเซิ่งออกตามหามารดาแห่งนิจนิรันดร์ โดยมีเจ้าเต่าน้อย วัตถุแห่งนิจนิรันดร์นำทางไปในแม่น้ำแห่งนิจนิรันดร์จนพบมารดาแห่งนิจนิรันดร์ ไปเสี่ยวฉุนได้ใช้หมัดต่อยระฆัง เพื่อปลุกมารดาแห่งนิจนิรันดร์ให้ตื่น เขาต่อยออกไปอย่างไม่หยุดยั้งจนหมดแรง แต่ยังคงต่อยต่อไปอีกไม่หยุด จนได้เนื้อหนังปฐมกาลมา เขาจึงใช้เรือนกายปฐมกาลพลังบำเพ็ญเพียรปฐมกาลต่อยออกไป จนปลุกมารดาแห่งนิจนิรันดร์ให้ตื่นขึ้นมา แต่มารดาแห่งนิจนิรันดร์กลับไม่มีพลังพอที่จะทำให้ใครเป็นผู้บงการได้อีก มีเพียงแต่ทำให้ก้าวเข้าสู่ครึ่งก้าวสู่ผู้บงการเท่านั้น ไปเสี่ยวฉุนจึงปฏิเสธโอกาสนี้และมอบให้จักรพรรดิเซิ่งไป ส่วนตัวเขามุ่งหน้าหาวิถีทางก้าวสู่ผู้บงการด้วยตนเอง ไปเสี่ยวฉุนได้กักตัวฝึกวิชาอีกครั้ง แต่ระหว่างนั้นธงเทียนเต้าเหริน นักพรตธงเทียนได้ปรากฏตัวมาในฐานะศิษย์ของผู้บงการนิฝานที่ต้องการทำลายทุกสิ่ง ไปเสี่ยวฉุนออกไปต่อสู้กับธงเทียนเต้าเหรินธงเทียนเต้าเหรินใช้คาถาแห่งการดับสูญปรากฏใบหน้านี่ฝานหมายกลืนกินทุกสิ่งไปเสี่ยวฉุนใช้แดนทาราบรรจบเรียกจระเข้ยักษ์ออกมากัดกินใบหน้านี่ฝานไป ธงเทียนเต้าเหรินที่พ่ายแพ้จึงหลบหนีไปทันทีส่วนไปเสี่ยวฉุนได้ร่วมมือกับทุกคนสร้างค่ายกลชะลอการตื่นของนี่ฝานให้เชื่องช้าออกไปอีกไปเสี่ยวฉุนที่คิดว่าเมื่อนี่ฝานตื่นขึ้น จะพาคนรู้จักขี่พัดวิเศษหนีไปแต่กลับไม่มีใครเห็นด้วยเพราะนี่ฝานคงจะตามล่าพวกตนหลังจากทำลายล้างทุกสิ่งแล้วทุกคนยังสร้างโลกแห่งธงเทียนขึ้นมาอีกครั้งให้ไปเสี่ยวฉุนได้เห็นทำให้เขารู้สึกอบอุ่น รำลึกความหลังกับทุกคนอย่างอารมณ์ดีแต่ทำเอาคนอื่นถึงกับหน้าเสียเมื่อฟังไปเสี่ยวฉุนเล่าถึงอดีตที่ผ่านมาก่อนไปเสี่ยวฉุนจะกักตนอีกครั้งถ้าเต่าของนี่ฝานคือความมืดและความตาย เต่าของไปเสี่ยวฉุนคือแสงสว่างและชีวิตไปเสี่ยวฉุนได้ปลุกบุปผาจันทราให้ตื่นขึ้นเขากลายร่างเป็นเมล็ดพันธุ์ดอกผูกงอิงล่องลอยไปทั่วท้องฟ้าพร่างดาวก่อเกิดชีวิตมากมายขึ้นมาให้กับทุกสิ่งผ่านไป 20 ปี นี่ฝันที่รู้สึกถึงอันตรายที่ท้องฟ้าพร่างดาวกว่าครึ่งเริ่มมีสิ่งมีชีวิตขึ้นส่งผลกระทบต่อนี่ฝานจึงส่งธงเทียนเต้าเหรินที่กลายเป็นครึ่งก้าวสู่ผู้บงการมาเพื่อสังหารไปเสี่ยวฉุนที่ยังกักตนอยู่ จักรพรรดิเซิ่งที่เป็นครึ่งก้าวสู่ผู้บงการได้ออกมาขวางธงเทียนเต้าเหรินไว้แต่ด้วยเต่าของมารดาแห่งนิจนิรันดร์ไม่สามารถต่อสู้กับเต่าของนี่ฝานได้ทำให้จักรพรรดิเซิ่งไม่สามารถรับมือกับธงเทียนเต้าเหรินได้ ซ่งเสเวียหลานซ่งจินหวานที่ฟื้นขึ้นสำเร็จเต๋าเป็นตายกลายเป็นศิษย์สืบทอดของเต้าเฉินและนายของพัดวิเศษอย่างสมบูรณ์ ได้ร่วมมือกับจักรพรรดิเซิ่งและวิญญาณน้อยวิญญาณในพัดวิเศษ เข้าต่อสู้กับธงเทียนเต้าเหรินได้อย่างสูสีจนซ่งเสเวียต้องขอให้จักรพรรดิเซิ่งช่วยรับมือให้10 ลมหายใจแต่ธงเทียนเต้าเหรินกับใช้พลังของนี่ฝานใช้มารสุริยันปีศาจจันทราโจมตีใส่ไปเสี่ยวฉุนแทน มารดาแห่งนิจนิรันดร์จึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการปกป้องไปเสี่ยวฉุนไว้ทำให้พลังของจักรพรรดิเซิงเพิ่มขึ้นเข้าขัดขวางการโจมตีของธงเทียนเต้าเหริน แต่ธงเทียนเต้าเหรินใช้เต่า3,000ดับศูนย์โจมตีอีกครั้ง จักรพรรดิเซิงจึงใช้พลังของมารดาแห่งนิจนิรันดร์ทั้งหมดรับมือได้อีกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนหมดพลังลงซ่งเสวียจึงใช้ภูเขาต้นกำเนิดแห่งเต๋าจัดการกับธงเทียนเต้าเหรินจนบาดเจ็บ ธงเทียนเต้าเหรินจึงใช้พลังเรียกร่างมายานี่ฝานออกมาซ่งเสวียจึงได้เรียกเงาร่างของเต้าเฉินออกมาโจมตีจนธงเทียนเต้าเหรินพ่ายแพ้ ก่อนตายธงเทียนเต้าเหรินได้ยินเสียงตู้หลิงเฟยหนึ่งในคนรักพระเอกถามว่า ทุกอย่างมันคุ้มแล้วหรือทำให้ธงเทียนเต้าเหรินคิดได้ก่อนสลายไป นี่ฝานได้ตื่นขึ้นมาโจมตีใส่ทุกคนหมายทำลายทุกสิ่ง ด้านไปเสี่ยวฉุนได้ตื่นขึ้นพร้อมกับสำเร็จเป็นผู้บงการที่แข็งแกร่งที่สุดท่ามกลางห้วงท้องฟ้าพร่างดาวครึ่งหนึ่งที่ทอประกายแสงอีกครั้งไปเสี่ยวฉุนใช้วิชาล่อสังหาร ทั้งยื่นมือออกไปคว้านาฬิกาทรายแห่งกาลเวลาซึ่งเป็นอาวุธของอาจารย์นี่ฝานกับเต้าเฉินมาผนึกนี่ฝานไว้ก่อนใช้วิชาตะเกียงอมตะและท้องฟ้าพร่างดาวเป็นเตาหลอมนี่ฝานด้วยการช่วยเหลือของมารดาแห่งนิจนิรันดร์ นี่ฝานที่ไม่ยอมแพ้ยังใช้นิ้วดับชีวาทำลายล้างทุกสิ่งไปเสี่ยวฉุนใช้วิชาจากโบราณกาลสู่นิรันดร์จนแม่น้ำแห่งกาลเวลาปรากฏขึ้นมาสร้างความตกใจให้กับทั้งสองทำให้ไปเสี่ยวฉุนมองเห็นถึงเรื่องราวในอดีต จนทราบว่าแดนเซียนหยงเหิงคือบ้านเกิดของหลัวเทียนไปเสี่ยวฉุนได้เห็นถึงเต่าแห่งความไม่สิ้นสุดสร้างความตกใจให้กับนี่ฝานจึงใช้นิ้วดับชีวาโจมตีไปอีกครั้ง แต่กลับมีปราณลี้ลับแผ่ออกมาจากร่างไปเสี่ยวฉุนปกป้องเขาไว้ไปเสี่ยวฉุนจึงใช้แดนทาราบรรจบอีกครั้งหม้อกระดองเต่าได้หลอมรวมกับจระเข้ยักษ์ปรากฏเป็นเต่าจระเข้โจมตีกินนี่ฝานไป เมียซึ่งผู้มอบเต่าแห่งการดับสูญให้นี่ฝานได้ตื่นขึ้นมาหลอมรวมกับนี่ฝานเข้าต่อสู้กับไปเสี่ยวฉุนอีกครั้งไปเสี่ยวฉุนที่ไม่สามารถรับมือได้กับสัมผัสได้ถึงต้นกำเนิดไร้รูปไร้ลักษณ์ ต้นกำเนิดไร้จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด ต้นกำเนิดไม่มีห้วงมิติ ต้นกำเนิดไม่มีห้วงเวลาจนเขารับรู้ได้ถึงปราณแห่งนิรันดร์จึงใช้นิ้วของหลัวเทียนโจมตีออกไปใส่นี่ฝาน3 ครั้ง จนนี่ฝานนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาสมัยเด็กที่อยู่กับน้องชายได้ สายตากระจ่างใสบริสุทธิ์ เช่นเดิมบอกว่า น้องชายฆ่าเมียเซิ่งให้ได้ ก่อนมอดมวยไปเมียเซิ่งได้ปรากฏตัวมาหมายสังหารไปเสี่ยวฉุน เพื่อก้าวขึ้นสู่อีกขั้นไปเสี่ยวฉุน จึงใช้นิ้วที่สี่ของหลัวเทียนโจมตีออกไปเมียเซิ่งจึงใช้พลังเฮือกสุดท้าย ส่งแดนเซียนยงเหิงให้โดนปิดผนึกอยู่ในแม่น้ำแห่งกาลเวลาก่อนตายไป ทำให้ไปเสี่ยวฉุนเหลืออยู่เพียงคนเดียวท่ามกลางท้องฟ้าพร่างดาว เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ไปเสี่ยวฉุนที่เอาชนะความเสียใจตั้งใจบำเพ็ญเพียรอีกครั้ง เพื่อช่วยทุกคนออกจากแม่น้ำแห่งกาลเวลา จนเขาสร้างโลกล่ามากมาย สร้างสรรพชีวิตขึ้นกลายเป็นเทพเจ้า จนกลายเป็นนิจนิรันดร์ก้าวเข้าไปในแม่น้ำแห่งกาลเวลา ผู้เฒ่าแจวเรือ อาจารย์เต้าเฉินกับนี่ฝาน ได้นำพาเขาไปพบยังบุปผานิจนิรันดร์มากมาย ไปเสี่ยวฉุนสนใจถึงบุปผานิจนิรันดร์สองดอกดอกแรก คือเริ่มต้นจากเขาออกมาจากหมู่บ้านตีนเขา ดอกที่สองคือหลังจากเขาชนะเมียเซิงและช่วยทุกคนไว้ ทุกคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ไปเสี่ยวฉุนได้พบกับตู้หลิงเฟยอีกครั้ง อันเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง เขาจึงยื่นมือออกไปเวลาผ่านไปไปเสี่ยวฉุนที่ได้พาครอบครัวออกไปจากแดนเซียนยงเหิงไปยังดินแดนอื่น เขาได้หลบหนีเมียทั้งห้าอย่างซ่งจินหวานโจ จื่อโม่โหว เสี่ยวเม่ยกงซุนหวานเอ๋อ และตู้หลิงเฟยที่มักทะเลาะกันและห้ามเขาไปไหน ออกมาท่องเที่ยวยังท้องฟ้าพร่างดาว เขาได้พบถึงขวดที่มีปราณขั้นที่สี่และเขาลางขั้นที่ห้าอยู่ในขวดแก้วที่ลอยมาใบหนึ่ง มีข้อความอยากร่ำรวยและทำให้ไปเสี่ยวฉุนต้องติดหนี้ เขาจึงเขียนว่าเป็นอมตะดีที่สุด ทั้งยังเขียนอีกว่า หาคู่บำเพ็ญเพียงแค่คนเดียว ก่อนมุ่งหน้าไปยังดินแดนมัคคาเวยยางที่เป็นบ้านเกิดของเจ้าเต่าน้อย จบ